สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ Sara D วิถีเกษตรกับศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง ภูมิใจนำเสนอ
การจัดการดินเปรี้ยวจัดเพื่อปลูกปาล์มน้ำมัน ตอนที่หนึ่ง การปรับปรุงดินเปรี้ยวจัดเพื่อปลูกปาล์มน้ำมัน ดินเปรี้ยวจัดเป็นดินที่มีปัญหาทางการเกษตร เป็นพื้นที่ลุ่ม เนื้อดินเป็นดินเหนียวถึงดินเหนียวจัด มีโครงสร้างดินแน่นทึบ ทำให้การระบายน้ำเร็ว ซึ่งจำเป็นต้องมีการขุดยกร่องก่อนการปลูกปาล์มน้ำมัน ปาล์มน้ำมันจัดเป็นพืชน้ำมันชนิดหนึ่งที่เจริญเติบโตได้ดีในพื้นที่ดินเปรี้ยวจัด ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองได้ทำการศึกษาทดลองการปลูกปาล์มน้ำมันในพื้นที่ดินเปรี้ยวจัด พบว่าปาล์มน้ำมันสามารถเจริญเติบโตและให้ผลผลิตได้ในพื้นที่ดินเปรี้ยวจัด เมื่อได้รับการจัดการพื้นที่การปลูกและการดูแลรักษาที่เหมาะสม ซึ่งจะมีวิธีการอย่างไรนั้นไปรับชมกันเลยครับ การปรับปรุงดิน เตรียมพื้นที่โดยการขุดยกร่อง เพื่อยกระดับพื้นที่ป้องกันน้ำท่วมแปลง กำหนดพื้นที่ให้ส่วนที่จะปลูกปาล์มน้ำมันกว้าง แปด เมตร หลังจากยกร่องเรียบร้อยแล้ว ควรพักดินเป็นเวลา หนึ่งถึงสอง เดือน เพื่อให้ดินปรับสภาพ จากนั้นดำเนินการปรับปรุงดินเปรี้ยวจัด โดยการใส่โดโลไมต์อัตรา สองถึงสาม ตันต่อไร่ หรือครึ่งหนึ่งของความต้องการปูน ผสมคลุกเคล้ากับหน้าดิน และทิ้งไว้ สองถึงสาม สัปดาห์ และเริ่มปลูกปาล์มน้ำมันได้เลย วิธีการปลูก หนึ่ง กำหนดระยะปลูกปาล์มน้ำมัน ระยะ เก้าคูณเก้าคูณเก้า เมตร แนะนำให้ปลูกแถวคู่สลับฟันปลา และควรทำเส้นทางภายในแปลงเพื่อสะดวกในการขนย้ายผลผลิต สอง กำหนดขนาดหลุมปลูก ห้าสิบคูณห้าสิบคูณห้าสิบ เซนติเมตร รองก้นหลุมด้วยปุ๋ยร็อกฟอสเฟตในอัตรา สองร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย กรัมต่อหลุม คลุกเคล้าดินกับปุ๋ยเพื่อป้องกันการสัมผัสของรากโดยตรง สาม วางต้นกล้าปาล์มน้ำมันในหลุมปลูก พยายามให้ส่วนของต้นอยู่ในระดับที่เหมาะสม สี่ ใส่ดินลงไปในหลุมโดยใส่ดินชั้นบนลงไปก่อน และอัดดินให้แน่นเพื่อป้องกันการล้มเมื่อลมพัดแรง ชนิดพันธุ์ปาล์มน้ำมันที่นำมาปลูกควรเลือกซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้ หรือได้รับการรับรองจากกรมวิชาการเกษตร หลังจากปลูกปาล์มน้ำมัน ควรให้น้ำอย่างเพียงพอทุกสัปดาห์ และไม่ควรตัดแต่งทางใบ หากปาล์มน้ำมันอายุน้อยกว่า สามสิบ เดือน เพียงเท่านี้ปาล์มน้ำมันก็สามารถเจริญเติบโตได้ในดินเปรี้ยวจัด วิธีการบำรุงดินก็ทำได้ง่าย ไม่ยุ่งยาก หากรู้วิธีการจัดการพื้นที่ การจัดการดิน และการจัดการน้ำอย่างเหมาะสม ซึ่งวิธีการจัดการธาตุอาหารในปาล์มน้ำมันจะเป็นอย่างไรนั้น สามารถติดตามได้ในตอนถัดไป หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ เจ็ด สาม ม หกสามหนึ่ง ศูนย์สามสาม หรือ เฟซบุ๊ก ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
หลังจบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ให้กับพวกเราด้วยนะครับ